สาเหตุที่ท้าวกบิลพรหม จำต้องตัดเศียรของตน บูชาธรรมบาลกุมาร ก็เพราะตอบปัญหาของตนได้ถูกต้อง ซึ่งเศียรของท้าวกบิลพรหม นั้นมีพิษมาก คือถ้าตัดแล้วตั้งไว้บนแผ่นดิน แผ่นดินก็จะลุกเป็นไฟ ถ้าโยนขึ้นสู่ท้องฟ้า ฝนก็จะตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาล และ ถ้าทิ้งลงมหาสมุทร น้ำก็จะเหือดแห้ง ก่อนที่จะตัดเศียรท้าวกบิลพรหมจึงได้สั่ง เสียธิดาทั้ง7ให้นำเศียรของตนไปแห่ รอบเขาพระสุเมรุ เมื่อครบกำหนด 365 วัน หรือในทางโลก ก็คือ 1 ปี เป็น สงกรานต์ก็ซึ่ง หมายถึงวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดว่าวันสงกรานต์ คือวันที่ 13 เมษายน ของทุกปี หากตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้น เป็นผู้แห่ เศียรของท้าวกบิลพรหมไปรอบเขาพระสุเมรุ นางสงกรานต์ซึ่งเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมมีทั้งหมด 7 องค์ได้แก่ นางสงกรานต์ ทุงสเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทัดดอกทับทิมมีปัทมราชแก้วทับทิมนะครับเป็นเครื่องประดับ ทักษาหารคืออุทุมพรมะเดื่อ มีอาวุธคู่กายพระหัตถ์ ขวาถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือสัง ธงครุฑนะครับ นางสงกรานต์โครคเทวีเป็นนางสงกรานต์ ประจำวันจันทร์ทัดดอก เปบหรือกาสลองมีมุกดาหารไข่มุกเป็นเครื่องประดับ ทักษาหารคือตะเลงน้ำมัน อาวุธคู่กายพระหัตถ์ขวาถือพระขันพระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับ หรือขี่ พยัคฆ์เสือนะครับ นางสงกรานต์ รักสดเทวี รักสดเทวีเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทัดดอก บัวหลวง มีโมราหินเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือโลหิตเลือด อาวุธคู่กาย พาดขวาถือตีศูนย์พาดซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวรหะหรือหมูนะครับวันนี้สุกรนะครับ นางสงกรานต์ มณฑาเทวี เป็นองค์ที่ 4 เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์พลอยสีเหลืองแกมเขียวเป็นเครื่องประดับ รักษาหาร คือนมและเนย อาวุธคู่กาย พาดขวาถือเหล็กแหลม พาดซ้ายถือไม้เท้า เสด็จประทับเหนือ คัสพะ หรือลา นางสงกรานต์องค์ที่ 5 ชื่อนางสงกรานต์กิรินีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี ทัดดอกมณฑายี่หุบนะ มีมรกตเป็นเครื่องประดับภักษาหารคือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พาดขวาถือพระขัน พาดซ้ายถือปืน เสด็จประทับเหนือ คชสารหรือช้างนะครับ สำหรับนางสงกรานต์ องค์ที่ 6 ชื่อ กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ทัดดอก จงกลนี มีบุษราคำเป็นเครื่องประดับภักษาหาร คือกล้วยและน้ำอาวุธ คู่กาย พาดขวาถือพระขัน พาดซ้ายถือพิน เสด็จประทับ เหนือมะหิงสาหรือควายนะครับ สำหรับนางสงกรานต์องค์สุดท้าย องค์ที่ 7 นะครับ ชื่อ มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ทัดดอกสามหาวหรือผักตบชวา มิน นิลรัตน์เป็นเครื่องประดับภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธ คู่กายพาดขวาถือจักรพาดซ้ายถือตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุรา ปักษาหรือนกยูงนะครับ ซึ่งปีนี้นางสงกรานต์ ซึ่งเป็นธิดาองค์ที่ 3 ประจำวันอังคาร เป็นนางสงกรานต์นะครับประจำปี 2564 เสด็จมา นั่งมา เหนือหลังสุกร ซึ่งเชื่อว่าหาก เป็นแบบนี้นะครับจะเกิดการเจ็บไข้ ผู้คนล้มตาย ได้เกิดเหตุเพศภัย ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อ โบราณโบราณ ที่ สืบทอดกันมา ก็ขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะครับ